มึงไปใส่กูทำไม ฮะ
ใครอะไรมึงมาหาเรื่องอะไรกู
ปาหินใส่กูทำไมเมื่อกี้กูขับมาดีมึงไป
ใครปามึงบ้าปะเนี่ยมึงเป็นใคร
มึงอะปาหินใส่กู
ฮะ
มึงปาหินใส่กูทำไม
กูปาตอนไหนเนี่ยกูอยู่ในรถของกูเนี่ยกูเอาหินไหนมาปา
เมื่อกี้มึงปามึงมึงมึงจอดรถเมื่อกี้
อีสัตว์มึงมาใส่ร้ายกูเหรอ
มึงอะปาใส่กูไอ้เหี้ย
โอ๊ยทำปากูฮะกูปาจริงกูปาให้มึงตายไปแล้วกูไม่ให้มึงเหลืออย่างนี้หรอก
ไอ้เหี้ยโรคจิตขับมาอยู่ดีๆปามึงรู้ป่ะมันอันตรายอะ
มึงสิโรคจิต มึงไงโรคจิตมึงบ้าหรือเปล่ากูอยู่ของกูดีๆด่ากู
ไอ้เหี้ย มึงปาหินน่ะหินยังกองอยู่เลยน่ะ
อะไรหินอยู่ไหนหินอยู่ไหน
หินกองอยู่ข้างทางนะมึงเอาไปเก็บเมื่อกี้
มันก็มีทุกที่ป่ะหินนะ มึงบ้าปะเนี่ยมึงไปหาจิตแพทย์เลยไป
มึงอะไปหา
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยกูขับมาอยู่ดีๆเนี่ยเนี่ยเขาขับไปเนี่ยไอ้เหี้ยเขาขับอยู่เนี่ย
ไหนไหน มึงมีหลักฐานอะไรฮะ
ไอ้เหี้ย
มึงบ้าหรือเปล่ากูขับรถของกูอยู่ดีกูจะไปปาหินใส่หัวแม่งเหรอ
มึงจอดรถทำไมเหี้ยอะไรเก็บหินเหรอไอ้สัส
เก็บไอ้เหี้ยอะไรมันเป็นที่จอดจอดได้ปกติไหมใครก็จอดได้ไหม
เหี้ยโรคจิตมึงปาทำไมกูถามจริงมึงปาทำไม
มึงสิโรคจิตอีกควาย
ไอ้เหี้ย กลับบ้านไปนอนไปแก่กะโหลกกะลาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้หินโดนกูแล้วกูต้องกูรถล้มมึงมามึงรับผิดชอบไหวป่ะ
แกเหี้ยอะไร โอ๊ยมึงตายตายไปเลย มึงบ้าขนาดนี้โรคจิตขนาดนี้ตายไปค่ะมาหาใส่ร้ายคนอื่นมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย นี่อย่างเขาเนี่ยขับรถไปมามึงไปปาใส่เขาอีก
ไหนคนไหน
โรคจิตไอ้เหี้ยดึกป่านี้มาปาใส่คนอื่น
ไหนฐาน มึงบ้าปะเนี่ย หาหลักฐานมาอีควายไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ตอนแล้วมึงเป็นผู้ชายตอแหลนิสัยผู้หญิง
มึงอะแหละไอ้แก่ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไปเอาผ้าถุงมาใส่เลย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ไปเลยนะ
ไปไหนไม่ใช่เหี้ยอะไรล่ะ
ใส่ร้ายคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวกูจะแจ้งความ
มึงทำอะไรกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แจ้งความมึงใส่ร้ายกู
มึงรู้ไปจากโรงพยาบาลบ้าบอกว่ากูถามหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
โรคจิตอะมึงอะ มึงสิมึงอะรีบขับรถไปโน่นไปหาจิตแพทย์โน่นไปปรึกษาหมอได้แล้วมึงอะ
อยู่ดีขับมาดีๆดีๆเหี้ยกูกลับต่อท้ายมึงอยู่ดีโยนหินใส่กูเฉย
หน้าเหี้ยมึงอะ หน้าเหี้ยนิสัยยังเหี้ยอีกมึงใส่ร้ายกูนะ
มึงไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไปเอาผ้าถุงมาใส่เหี้ย
โรคจิต
แหม
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
กูคงกลัวมึงหรอก
ไม่มีการศึกษามึงอ่ะ ไอ้สภาพสภาพแม่ง
โอ้โหมึงไปส่องกระจกที่บ้านมึงก่อนไอ้เหี้ย ก่อนจะด่าคนอื่นมึงไปเลยนะ
ปัญญาอ่อน กูเห็นมึงแก่นะกูไม่อยากทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะไอ้สัส
มึงมาดิมึงมาดิมึงด่ากูแก่
ไอ้เหี้ย แล้วกูปล่อยไปเลยจะไปโยนหินใส่ใครก็ไม่รู้
นิสัยไม่ดีมึง อะไรอะไรกูโยนดินใส่ใคร
ถ้ากูวนกลับมาอีกรอบจะเห็นมึงกูจะแจ้งตำรวจจับมึง
โอ๊ยกูอยากปาใส่หัวมึงให้มึงตายไปเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยกูแจ้งตำรวจจับมึงอีเหี้ย
ใส่ร้ายคนอื่นถ้ากูจะปานะกูจะให้มึงตายเลยไอ้ควาย
อีแก